สวัสดีครับวันนี้รายการ ONE LA BOX นะครับช่วงศุกร์ไหนดี อี พี ที่หนึ่งนะครับซึ่งศุกร์ไหนดีเนี่ยเราก็เกิดช่วงนี้ขึ้นมาเพราะว่าเอ่อเราเหนื่อยมาทั้งสัปดาห์แล้วนะครับเราก็อยากจะไปกินอะไรอร่อยๆนะครับวันนี้ที่เราเลือกมาร้านนะครับก็ใกล้ๆที่ทำงานนะครับชื่อร้านนายเก่งนะครับเนื้อหมูกระทะเมืองทองนะครับปากซอยโชคชัยสี่นะครับซอยสามสิบเก้านะครับถึงจะชื่อหมูกระทะเมืองทองนะครับแต่ว่าเราไม่ได้กินที่เมืองทองนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าร้านนายเก่งนะครับเป็นร้านที่ไม่ได้เป็นหมูกระทะบุฟเฟ่นะครับสั่งเป็นจานๆมานะครับและที่เราสั่งมานะครับก็เป็นชุดรวมกลางนะครับก็จะมีหมูนะครับมีผัก นะครับแล้วก็เราก็สั่งอื่นๆมาด้วยนะครับก็มีเบคอนนะครับ หมูสามชั้นนะครับสันคอหมูตับอะไรพวกนี้นะครับซึ่งสั่งมาเป็นจานๆเหมือนกันนะครับและทีเด็ดของเรานะครับ ก็คือน้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มอันนี้นะครับเขาบอกว่าใช้น้ำ มะนาวแท้นะครับและตอนนี้นะครับร้านนายเก่งหมูกระทะนะครับก็ถ้าใครเช็คอินนะครับร้านใน Facebook นะครับก็รับไปเลยนะครับอันนี้นะครับเป็น หมูสามชั้น นะครับ หนึ่งถาดนะครับผม ก็อย่าลืมเช็คอินกันนะครับ มาร้านนายเก่งเนี่ยมีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ขาดไม่ได้เลยที่ อยากให้ลองกินนะครับก็คือจะมีร้านหม่าล่าตระกูลเฉินนะครับก็อยู่ด้านหลังเนี่ยครับ นะครับก็ร้านเนี่ยอยู่ติดกันเลยสามารถสั่งมากินได้ที่ร้านหมูกระทะได้เลยนะครับก็คือหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ วันนี้นะครับผมสั่งมาลองกินนะครับสามอย่างด้วยกันจริงๆผมไม่ลองกินหรอกผมเคยกินมาแล้วนะครับซึ่งตัวที่ผมติดใจเลยอันนี้นะครับ เป็น เนื้ออะไรนะจำชื่อไม่ได้เนื้อโคขุน เนื้อโคขุนนะครับ อันนี้เป็นวากิว นะครับและที่ขาดไม่ได้นะครับกินหม่าล่านะครับก็อันนี้นะครับของโปรดผมเองนะครับกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบนะครับ กินโชว์แล้วกัน ถ้าเป็นผักนะครับจะ ราคาประมาณสิบบาทแล้วก็ถ้าเป็นเนื้อสัตว์ก็มีตั้งแต่สิบ ยี่สิบนะครับซึ่งสองเนื้อเนี่ยสองเนื้อนะครับ ที่ เห็นเนี่ยก็คือไม้ละยี่สิบห้าบาทนะครับใครสนใจนะครับ มาทานที่ร้านได้นะครับ หลังจากจบศึกใหญ่ในการกินหมูกระทะไปแล้วนะครับเราก็จะมาดูกันว่า ค่าใช้จ่ายเนี่ยมันเท่าไหร่นะครับ เรา ก็ถือว่าไม่แพงนะครับสองคนหกร้อยกว่าบาทหกร้อยเจ็ดสิบหกบาท นะครับ ราคาดี เราก็มาต่อด้วยของหวานนะครับซึ่งร้านเนี่ยอยู่ไม่ไกลกันมากนะครับเยื้องๆกันเลยนะครับข้ามถนนมาเดินนิดเดียวนะครับก็คือร้านถิงถิงนะครับเป็น ร้าน บัวลอยนมน้ำขิงแล้วก็บัวลอยนมสดอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่า มีเมนูอะไรบ้าง ตอนนี้เราก็ได้ของมาแล้วนะครับเราสั่งไปสองเมนูด้วยกันนะครับซึ่งเมนูแรกนะครับเป็นอันนี้นะครับ บัวลอยนะครับรวมรสนมสดบวกเต้าหวยนะครับอันนี้เต้าหวย จุ้งจุ้ง เราก็ได้ขนมไอ้กรอบๆนี่มาด้วยนะครับไม่รู้เรียกว่าอะไร ปลาท่องโกกรอบนะครับเมนูที่สองนะครับก็เป็น บิงซู น้ำเต้าหู้นะครับแล้วก็แปะก๊วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เรา add up บัวลอยมาสองลูกนะครับ เดี๋ยวเราไปกินกันเลยนะครับ โอเคครับเราก็อิ่มทั้งของคาวนะครับของหวานกันแล้วนะครับถ้า เพื่อนๆคนไหนนะครับอยู่แถวโชคชัยสี่นะครับหรือว่า วันศุกร์ไม่รู้จะไปไหนนะครับจะมาตามรอยเราก็ได้นะครับก็ทั้งอิ่มทั้งอร่อยนะครับของคาวของหวานนะครับถ้าชอบนะครับยังไงก็รบกวนนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับหรือกดกระดิ่งด้วยนะครับก็ดีนะครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับ